เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับในคลิปนี้ครับก็จัดให้ตามคำขอนะครับกับ ยี่สิบ อันดับเกมมือถือเอาชีวิตรอดที่ดีที่สุดน่าเล่นในปี สองพันยี่สิบห้า นี้กันนะครับก็ต้องบอกเลยว่าแนวนี้ปิดตัวกันไปนี่ก็มีเยอะมากๆเลยซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะมีเกมอะไรครับที่ยังเปิดแล้วก็ยังน่าเล่นกันอยู่บ้างก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับกับเกม DYSMANTLE ถ้าใครที่กำลังอยากได้เกมเอาชีวิตรอดกราฟิกสวยเล่นเพลินๆแล้วก็ต้องลองมาดูเกมนี้กันเลยครับกับ DYSMANTLE ที่ตอนนี้ก็มีเวอร์ชันมือถือกันแล้วครับแถมทำยอดดาวน์โหลดไปกว่า ห้าหมื่น ครั้งครับสำหรับ Google Play Store ตัวเกมจะมาสไตล์ลูกผสมระหว่าง Survival Open World บวกกับ Life Simulation เพราะงั้นจะ craft ของออกสำรวจเนี่ยคือทำกันได้ทั้งหมด มุมมองการเล่นกึ่งด้านบนครับข้อดีคือเล่นง่ายไม่เวียนหัวเล่นกันได้แบบยาวๆสีสันสดใสกราฟิกนั้นถือว่าดูดีมากๆครับลุยซอมบี้แก้ไขปริศนารวมไปถึงมีการตกปลาทำอาหารล่าสัตว์คือใส่กันมาหมดเลยแหละหาเกมที่เล่นคนเดียวเพลินๆแนะนำเกมนี้กันดูเลยครับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับใครที่ชอบเกมกราฟิกสวยๆท่องโลกแบบลุยซอมบี้นะลองดูเกมนี้ละกันครับ มาต่อกันที่เกม Earth Revival แต่พูดถึงเกมเอาชีวิตรอดตัวใหม่ทรงดีที่ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับก็ต้องขอแนะนำกับ Earth Revival เลยนี่คือเกม เอ็ม โอ Survival นะที่ผมได้แนะนำไปหลายรอบแล้วล่ะแต่ว่าหลายคนเนี่ยก็ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะนี่คือเกมที่จะให้เราได้เข้าไปกู้โลกไล่ถล่มเอเลี่ยนให้เราได้เข้าไปสร้างบ้านครับของแบบธีมไซไฟทรงนี้กันเลยโดยตัวเกมนั้นจะมีระบบการเล่นที่น่าสนใจครับรองรับ พี วี พี รวมไปถึง พี วี อี กันด้วยตั้งแคมป์เล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้สร้างกิลด์เป็นการตะลุยกับเพื่อนๆของเรากันได้ครับสำหรับเกมนี้งานกราฟิกถือว่าทำออกมาค่อนข้างแจ่มนะมาแบบ Full ทรี ดี แถมยังเป็นเกมที่รองรับการเล่นทั้ง พี ซี และก็มือถือกันด้วยเลยครับ พามาดูกันต่อกับเกมที่สามในคลิปนี้ครับกับ Lost Future มากันอีกหนึ่งเกมมือถืองานดีครับที่จะให้เราได้เข้าไปเอาชีวิตรอดกันกับ Lost Future นี่คือเกมที่จะให้เราท่องโลกกว้างแบบอิสระบวกกับการต่อสู้บู๊ซอมบี้แบบมันสะใจออกสำรวจหาทรัพยากรแต่ที่ผมชอบเลยสำหรับเกมนี้คือการสร้าง shelter หลบภัยครับสามารถ craft ของหาไอเทมเพื่อเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้มาให้ได้ซอมบี้เกมนี้ครับค่อนข้างโหดเหมือนกันตีแรงเอาเรื่องโดยรวมแล้วผมชอบเลยภาพสวยเกินคาดแถมไม่กินสเปคเครื่องมากจนเกินไปแล้วครับ มากันที่เกม Garena Undawn ถ้าใครที่กำลังอยากได้เกมมือถือแนว Survival ครับที่ภาพสวยกันอีกหนึ่งเกม Garena Undawn ครับต้องมาติดอันดับกันอย่างแน่นอนล่ะเพราะว่านี่คือเกมที่ภาพสวยเป็นเบอร์ต้นๆของ Store ไทยแล้วก็ว่าได้ครับมาในแนว Open World ที่จะให้เราได้เข้าไปเอาชีวิตรอดหลังวันโลกาวินาศสร้างบ้านครับของตามแบบฉบับของเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละแต่จุดเด่นคือเกมนี้ครับสามารถปรับแต่งหน้าตาทรงผมเนี่ยปรับกันได้แบบละเอียดยิบเลยจะเล่นคนเดียวก็ได้ตามหาเพื่อนมาเล่นกับเราก็ได้เหมือนกันครับอีกอย่างลืมบอกไปครับเกมนี้อาวุธของเขาเนี่ยทำมาหลากหลายให้เราเลือกเล่นใส่กันมาแบบแน่นๆเลยกราฟิกทรงดีสวยจัดครับด้วย Unreal Engine โฟร์ นับว่าเป็นหนึ่งเกมมือถือที่ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ใครชอบแนว Survival ลองแวะเวียนไปดูแล้วกันครับ พามาดูกันต่อกับเกมที่ ห้า ในคลิปนี้ครับกับ Dark and Light Mobile นี่คือเกมออนไลน์เอาชีวิตรอดครับที่ผมชอบมากๆกันอีกหนึ่งเกมเลยเพราะว่าเขาเนี่ยมาในแนว Open World บวกกับความเป็นแฟนตาซีแล้วก็เอาชีวิตรอดไปพร้อมๆกันเลยครับซึ่งหลายๆเกมในคลิปนี้ไม่สามารถทำได้นะเราจะได้เข้าไปจับมอนท่องโลกกว้าง detail ใส่กันมาแบบละเอียดยิบจริงๆมอบอิสระในการเล่นค่อนข้างสูงทั้งการออกสำรวจ map การ craft ของตามหาวัตถุดิบมาใช้ในการดำรงชีพแต่ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือการจับสัตว์วิเศษครับมาฝึกฝนเอาไว้ใช้งานช่วยเหลือในการต่อสู้กันได้เกมนี้ใครจะเล่นกับเพื่อนก็ได้เหมือนกันครับมีเวอร์ชัน พี ซี ด้วยซึ่งใน พี ซี ก็ต้องเน้นย้ำเลยว่าสวยกว่ามือถือเยอะที่สำคัญรองรับภาษาไทยครับ เกมต่อไป X Survival Open World Sandbox อีกหนึ่งเกมโคตรเก่านะที่จะให้เราได้เข้าไปเอาชีวิตรอดครับที่ใครชื่นชอบการผจญภัยแล้วก็เกมนี้ครับคิดว่าน่าจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างละเราจะได้ออกสำรวจเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆครับขุดแร่หาของปลูกพืชสร้างบ้านเอาไว้อยู่อาศัยครับลูกเล่นแปลกๆในเกมนี้คือใส่กันมาแบบเน้นๆเลยไม่ค่อยซ้ำชาวบ้านดีครับเราจะได้ครับของหน้าตาแบบแปลกประหลาดผสมผสานกับการสำรวจพื้นที่ใหม่ๆครับเน้นการสำรวจออกไปเรื่อยๆนอกจากนั้นแล้วครับยังมีพวกยานพาหนะที่เราสามารถเลือกครับเลือกออกแบบดีไซน์กันได้ธีมเกมผสมความเป็นไซไฟนิดๆครับกราฟิกเน้นไปที่โทนสดใสครับไม่ได้เน้นสมจริงเท่าไหร่นักซึ่งก็ไม่ต้องห่วงเลยว่ามือถือในยุคปี สองพันยี่สิบห้า นี้เล่นกันไหวทุกเครื่องอย่างแน่นอนละครับ มาจัดกันต่อด้วยเกม Amikin Village Magic Sim อาร์ พี จี ล่าสุดครับตัวเกมนี้ก็มีการอัปเดตเปลี่ยนชื่อใหม่ครับมาเป็น Amikin Village กันแล้วครับกับเกมมือถือที่เปิดเมื่อกลางปีที่แล้วครับโดยใช้ชื่อครั้งนั้นว่า Amikin Survival นั่นเองหลายๆคนเห็นภาพเนี่ยก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีแหละกระแสตอบรับภายในเกมนี้ครับถือว่าค่อนข้างน่าสนใจรวมไปถึงยอดดาวน์โหลดที่ตอนนี้ก็ทะลุไปกว่า หนึ่งล้านครั้งกันเข้าไปแล้วครับจุดเด่นที่เห็นได้ชัดนะเราสามารถจับ monster มาช่วยเหลือในการต่อสู้กันได้หรือบางตัวเนี่ยมันสามารถช่วยในการ craft ของตัดไม้ขุดแร่อะไรแบบนี้กันได้ด้วยครับภายในเกมนี้ครับรองรับภาษาไทยแล้วใครที่ชื่นชอบเกมออกใหม่นะหรือยังไม่เคยลองครับแนะนำไปลองกันดูได้เลยครับ เกมต่อไป Life After เกมเอาชีวิตรอดสุดคลาสสิกครับที่ต้องมาติดอันดับกันยังไม่ต้องสงสัยนะสำหรับ Life After ครับเพราะว่าเกมนี้เปิดกันมาอย่างยาวนานจริงๆและยังเป็นอีกหนึ่งเกมที่ยอดดาวน์โหลดสูงมากๆแถมยังได้รับความนิยมทั่วทั้งเอเชียครับตัวเกมนั้นจะมาในมุมมอง ที พี เอส เล่นง่ายไม่เวียนหัวซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยภาพคือสวยล้ำมากๆแต่ในยุคปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับทรงนี้ก็มีมาให้เราเห็นกันแบบเกลื่อนเลยหลักๆแล้วเน้นเล่นแบบออนไลน์ครับจัดตี้รวมทีมล่าบอสกับเพื่อนๆเล่นคนเดียวเกมนี้ก็อาจจะเงาๆไปบ้างครับลองชวนเพื่อนมาเล่นกันครับซึ่งใครที่ชื่นชอบเอาชีวิตรอดแบบเน้นๆเล่นกันได้ยาวๆเกมนี้ไม่เสียดายพื้นที่แน่นอนละครับ เกมต่อไป Terraria อีกหนึ่งสุดยอดเกมกราฟิกพิกเซลครับที่ใครได้ลองสักครั้งหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าติดใจกันอย่างแน่นอนแต่ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะว่าเกมนี้ไม่ฟรีครับต้องเสียเงินซื้อก่อนเล่นแต่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินแบบครั้งเดียวจบไม่ต้องเติมกันเรื่อยๆภายในเกมมอบอิสระในการเล่นสูงขั้นสุดครับขุดดินตัดไม้ครับของมุดไปหาแร่ทองแร่เหล็กสร้างทางรถไฟครับหรือจะเป็นแบบลอยฟ้าเกมนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันสูตร craft ต่างๆครับนับร้อยนับพันรูปแบบแผนที่ของเขาซ่อนอะไรเอาไว้เยอะมากมายจริงสำรวจกันได้แบบไม่มีกักซึ่งตัวเกมนี้ก็จะมีบอสให้เราได้สู้กันด้วยแม้ว่ากราฟิกอาจจะไม่ได้สวย next gen ครับแต่ว่าใช้สเปคมือถือในการเล่นเนี่ยค่อนข้างต่ำจริงๆเล่นได้ตามจินตนาการกันแบบไม่รู้จบเลยสำหรับ Terraria นั้นมีทั้งเวอร์ชัน พี ซี และก็เวอร์ชันมือถือครับหากคุณชื่นชอบการผจญภัยแบบไร้ข้อจำกัดหรือมีเวลาว่างในการเล่นเกมเยอะมากๆเกมนี้การันตีว่าเล่นแล้วดูดเวลากันเลยแหละครับ พามาดูกันต่อด้วยเกม Ark Ultimate Mobile Edition ในที่สุดครับ Ark Survival ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับเขาก็กลับกันมากันแล้วนะ เป็นเกมที่ใครหลายๆคนนั้นรอคอย แล้วก็ถามถึงกันเข้ามาเยอะจริงๆว่าเมื่อไหร่เกมนี้จะเปิดสักทีครับ ซึ่งในรอบนี้ Ark ก็จะกลับมาในชื่อของเวอร์ชันภาค Ultimate Mobile Edition นั่นเอง จัดเต็มทั้งแผนที่ลูกเล่นใส่กันมาแบบแน่นเกมเหมือนเคย ให้เราได้เข้าไปเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยเหล่าไดโนเสาร์คือสนุกของจริงครับ ฟาร์มของมาประทังชีวิตครับรวมไปถึงครับของสร้างบ้านอัปเกรดตัวละครให้เก่งมากยิ่งขึ้น จุดเด่นคือจะเป็นการจับไดโนเสาร์นานาชนิดครับเอามาไว้ใช้งานกันได้ เป็นเกมที่เราจะเล่นคนเดียวก็ดีครับ หรือจะเป็นการชวนเพื่อนมาเล่นเกมนี้คือโคตรมันละครับ พามาดูกันต่อด้วยเกม Light Stars เกมมือถือเอาชีวิตรอดตัวใหม่สไตล์ Palworld กันอีกหนึ่งเกมครับ ที่จะพาเราเข้าไปผจญภัยจับ monster ในโลกกว้าง ล่าสุดตอนนี้ครับ คนไหนที่ใช้ iOS เกมนี้สามารถดาวน์โหลดกันได้แล้วด้วย ซึ่งปัจจุบันยอดดาวน์โหลดก็ทะลุไปกว่า หนึ่งแสน ครั้งกันเข้าไปแล้วล่ะ ตัวเกมครับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับยังมีการอัปเดตคอนเทนต์เข้ามาเรื่อยๆ ออกท่องโลกกว้างครับของบวกการจับสัตว์มาฝึกใช้งานครับ อันนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลยล่ะ และที่ขาดไม่ได้คือการทำฟาร์มปลูกผักครับ เล่นกันได้แบบชิลๆกันด้วย ถือได้ว่าเป็นหนึ่งเกมมือถือครับที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหลายๆเกม คนไหนที่ชื่นชอบกราฟิกสไตล์นี้ลองแวะเวียนไปจัดกันดูละกันครับ พามาดูกันต่อกับเกมอันดับที่ สิบสอง ในคลิปนี้ครับกับ Go and Glory เกมมือถือตัวใหม่ล่าสุดประจำปีนี้เลยก็ว่าได้ครับ ที่จะให้เราได้เข้าไปผจญภัยตะลุย dungeon หาสมบัติ และก็หาทางรอดออกมาให้ได้ครับ โดยตัวเกมนั้นจะมาสไตล์เดียวกับเกมดังอย่าง Dark and Darker กันเลย มีระบบของคลาสอาชีพเข้ามาเกี่ยวข้อง เน้นการเล่นแบบ พี วี พี วี อี เพราะงั้นนอกจากที่เราจะได้สู้กับ monster แล้วเนี่ยเราจะต้องเอาชีวิตรอดจากผู้เล่นออนไลน์ด้วยกันเองครับ มีการดักคิวแย่งชิงสมบัติชิงไอเทมกันนะ งานภาพกราฟิกครับ เน้นความเป็น dark fantasy ขั้นสุดเลย ซึ่งเกมในคลิปนี้ยังไม่ค่อยมีสไตล์ dark dark เท่าไหร่นะ ใครที่ชื่นชอบแบบตะลุย dungeon feel แบบนี้ครับ dark fantasy ลองดูเกมนี้ละกันครับ อันดับที่ สิบสาม Tomorrow Store ไทยก็มากันแล้วครับ กับเกมที่ใครหลายๆคนนั้นรอคอยกับ Tomorrow ครับ โดยสำหรับเกมนี้จะเป็นการผสมผสานระหว่าง Survival Build and Craft เอาไว้เลย หลักๆก็ยังคงให้เราเข้าไปสร้างบ้านครับของครับ แล้วก็ตะลุยบู๊กับฝูงซอมบี้พ่วงมาด้วยการล่าสัตว์ และก็ปะทะบอสใหญ่ยักษ์ แผนที่ภายในเกมทำออกมาค่อนข้างกว้างขวางนะ มีอะไรให้เราเข้าไปสำรวจเยอะมากๆ เกมนี้ไม่ได้เล่นเพลินๆครับ เพราะว่าเขาจะมีค่าพลัง ค่าความหิว และก็ค่าความเหนื่อยล้าของตัวละครด้วย เปิด store นอกมานานหลายปีครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ใครยังไม่เคยลอง ถือว่าพลาดเลยนะ เพราะว่ายอดดาวน์โหลดทะลุไปกว่า ห้า ล้านครั้งกันแล้ว เป็นอีกหนึ่งเกมทรงดีที่สเปคไม่หนักเครื่องจนเกินไปแล้วครับ อันดับที่ สิบสี่ Raft Survival Ocean Nomad ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ ยอดดาวน์โหลดของเขาเนี่ยก็ทะลุไปกว่า หนึ่งร้อย ล้านครั้งกันเข้าไปแล้วครับ และถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่มียอดดาวน์โหลดสูงมากๆประจำคลิปวันนี้ครับ หลายๆคนก็คงผ่านหูผ่านตากันมาบ้างละ เอาชีวิตรอดบนแพครับ ลูกเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาคือใช้เราใช้ตะขอเกี่ยวขยะ หรือสิ่งของที่ลอยมาตามน้ำนะครับ เอามาคราฟของรวมไปถึงสร้างที่อยู่อาศัยนั่นเอง เป็นเกมที่เปิดให้บริการกันมานานหลายปี จนหลายๆเกมเนี่ยก็เอาไปเลียนแบบนะ แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าใครที่ตามหาเกมแนวเซิร์ฟเวอร์ครับ ที่เล่นวนซ้ำวนซากกันได้แบบไม่รู้จบ แถมเป็นเกมสเปคต่ำเบาเครื่องกันด้วย เกมนี้ต้องมาติดอันดับละครับ อันดับที่ สิบห้า Last Day on Earth สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ผมจะลืมเกมไหนไปไม่ได้เลย แต่ห้ามลืม Last Day on Earth ครับ ไม่งั้นก็ต้องโดนทวงกันอย่างแน่นอนละ เพราะว่านี่คือเกม Action Survival ครับ ในตำนานเลยก็ว่าได้ ที่เกมของเขาเนี่ยมีให้เราเล่นเป็นเกมแรกๆบนมือถือครับ คือโคตรสุดแล้วโคตรมัน เราจะได้เข้าไปเอาชีวิตรอดที่ค่อนข้างสมจริงครับ ไม่ว่าจะเป็นความหิวโหย ความกระหายน้ำ และก็อุปสรรคต่างๆจากซอมบี้ หรือแม้กระทั่งแต่มนุษย์ด้วยกันเอง แนวนี้คือเล่นไม่ยากครับ ครับของเอามาเยอะๆเลยผจญภัยแบบจัดเต็มเล่นได้ยาวๆมีภาษาไทยครับ อาจจะไม่ได้กราฟิกสวยอลังการงานสร้างแบบในเกมยุคใหม่ๆครับ แต่ว่าผลงานของเขาเนี่ยก็สร้างชื่อมาอย่างยาวนานนะ การันตียอดดาวน์โหลดไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย ล้านครั้งครับ อันดับที่ สิบหก Grim Soul สุดยอดเกมเก่าในใจผมเลยครับ เกมนี้ติดมากๆ เมื่อสมัยที่มันเปิดมาครั้งแรกบน store นะ ทั้งงานภาพกราฟิก sound เสียงดนตรี บรรยากาศต่างๆ ในยุคนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าคิดถึงจริงๆ เริ่มต้นมาผู้เล่นแทบจะไม่มีอะไรเลยครับ ต้องหาทางรอดมาให้ได้ครับ ด้วยกางเกงในตัวเดียวของเราที่ใส่เดินไปเดินมานะ ตัดไม้ขุดแร่เก็บก้อนหิน เอามา craft ของประทังชีวิตกันไปครับเอาเป็นว่าระบบเกมแบบนี้มันก็ไม่ได้แตกต่างจากเกมในคลิปที่ผ่านมาเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าคุณอยากได้ความ dark fantasy แบบที่เกมยุคใหม่แทบจะหากันไม่ได้แล้ว เกมนี้ครับถือว่าน่าสนใจกันอยู่ไม่น้อยแล้วครับ พามาดูกันต่อกับเกมอันดับ สิบเจ็ด ครับกับ Raft Survival Multiplayer ยอดดาวน์โหลดทะลุ สิบ ล้านกันเข้าไปแล้วครับ เรียกได้ว่ามีเห็นกันเยอะมากๆเลยสำหรับเกมเอาชีวิตรอดบนแพอย่างเกม Raft ครับ นี่คืออีกหนึ่งเวอร์ชันนะที่ผมต้องพามาติดอันดับกันอีกครั้งละ ถ้าหายไปเนี่ยก็ต้องโดนถามถึงกันมาอย่างแน่นอน ส่วนคนไหนที่ไม่เคยเล่นครับ นี่คือเกมที่จะให้เราได้เข้าไปติดบนแพครับ ใช้ชีวิตอยู่บนนั้นเลย ใช้ตะขอเกี่ยวของเก็บไอเทมต่างๆที่ลอยมาตามน้ำ ใช้วิชาในการ craft ของและก็นักประดิษฐ์เพื่อหาทางรอดมาให้ได้ตัวเกมเล่นสนุกมากๆครับ เปิดมานานหลายปี ซึ่งในปี สอ พันยี่สิบห้า นี้ยังคงมีเสน่ห์คนเล่นเยอะแบบยอดนิยมจริงๆ แต่แนะนำว่าภายในเกมนี้ครับเล่นกับเพื่อนจะสนุกเพิ่มขึ้นไปอีกเท่าตัวละครับ มาต่อกันด้วยเกม Lost in Blue นี่คือเกมมือถือ Action Survival ครับที่จะให้เราเป็นผู้ประสบภัยจากเครื่องบินตก ต้องหาทางเอาชีวิตรอดบนเกาะร้างแห่งนี้ให้ได้นานที่สุด โดยการตามหาอาหารสร้างที่อยู่อาศัยครับของที่จำเป็น เพื่อเอาไปใช้ตามสถานการณ์ต่างๆ ภายในเกมก็จะเป็นการเน้นทำภารกิจเคลียร์ quest นะครับ ตามหาไอเทมต่างๆ map ภายในเกมนั้นก็ค่อนข้างกว้างใหญ่เลย ได้พบเจอทั้งกับฝูง monster แล้วก็สัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ จุดที่น่าสนใจคืองานภาพกราฟิกค่อนข้างสวยครับ มาแบบ ทรี ดี ไหลลื่น แม้ว่าจะเป็นเกมที่เปิดมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าภาพทรงนี้ยังดูดีเอาได้อยู่ ที่สำคัญภายในเกมก็รองรับภาษาไทยครับ อันดับที่ สิบเก้า Door Lands พาไปเอาชีวิตรอดในโลกอนิเมะกันดูบ้างครับ นี่คือเกม Survival นะที่จะมาในธีมอนิเมะหนึ่งเดียวประจำคลิปวันนี้ครับ ซึ่งโลกภายในเกมนั้นก็มาแบบกว้างสะใจ ให้เราออกไปบู๊ออกไปผจญภัยกันได้แบบไม่มีที่สิ้นสุด เน้นความแอคชั่นสร้างบ้านครับของจัดกันมาครบ จุดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือมีของให้เลือก craft เลือกใช้งานกันเยอะมากๆ แถมยังสามารถเล่นกับเพื่อนผ่านโหมด co-op ช่วยกันฟาร์มทรัพยากรกันได้ ภายในเกมนี้มีภาษาไทยนะ เล่นกันได้ทั้ง พี ซี แล้วก็มือถือครับ พามาดูกันต่อด้วยเกม Wasteland Survival ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบในการเอาชีวิตรอดแบบสไตล์คาวบอยครับ แนะนำมาลองดูเกมนี้กันเลยกับ Wasteland Survival ครับ แม้ว่าจะดูเก่าไปเสียหน่อยนะ แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ ถ้าคุณตามหาเกมที่เล่นเพลินๆ ก็ถือได้ว่ามีน้อยมากๆ บางคนบอกว่านี่มัน Red Dead Redemption เวอร์ชันย่อส่วนผสมแนว Survival นี่หว่า เราต้องเริ่มต้นเอาชีวิตรอดด้วยการ craft ของสร้างที่อยู่อาศัยในยุคของความป่าเถื่อนครับ แน่นอนว่าโลกภายในเกมนี้เต็มไปด้วยอันตรายมากมายหลากหลายรูปแบบ ให้เราพบเจอทั้งโจรผู้ร้าย หรือจะเป็นการ พี วี พี ออนไลน์กับผู้เล่นคนอื่นก็ทำได้เหมือนกัน ภายในเกมนี้เน้นความคลาสสิกกันแบบขั้นสุด ใครยังไม่เคยลองธีมคาวบอยครับ ลองดูเวอร์ชันนี้แล้วกันครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด ยี่สิบ อันดับเกมมือถือเอาชีวิตรอดที่น่าเล่นที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะ หลายชื่อเกมครับ พร้อมลิงก์ดาวน์โหลดต่างๆ ใส่เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ